ขอให้นักเรียนที่น่ารักนะคะ นั่งท่าเทพบุตรเทพธิดาประนมมือไว้ระหว่างอก เข้าสู่พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตัวแทนชายถือพานพุ่ม ถือพานดอกไม้ไว้ระหว่างอก ขอนักเรียน กล่าวตามคุณครูดังๆนะคะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น กับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกอันสูงสุด ขอพระสงฆ์ โปรดจำข้าพเจ้า ทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ ผู้ถึงพระรัตนตรัย เป็นสรณะ ตลอดชีวิต ขอเชิญนักเรียนอาราธนาศีลห้าพร้อมกันดังๆ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตัวแทนชายหญิงเข้าถวายเครื่องสักการะ เอาใส่พร้อมกันลูก เอาใส่พร้อมกัน ลงพร้อมกัน3 ครั้ง
นั่งพับเพียบลงนะครับ ต่อไปกล่าวตามเป็นลำดับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
กล่าวตามพระอาจารย์พร้อมกัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī สิกขาปะทัง samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye.
สาธุ กราบสามครั้ง พระอาจารย์ อันเดียวก่อน จะไม่พร้อมกัน Añjalī vandā abhivād. Buddho me nātho. Añjalī vandā abhivād. Dhammo me nātho. Añjalī vandā abhivād. Saṅgho me nātho. Añjalī vandā añjalī. ตัวแทนเข้าประจำที่จ้า สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ถือว่าพวกเราได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะที่จะนับถือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะคะ เป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึกตลอดชีวิตนะคะ ลำดับต่อไปเราก็จะได้รับการฟังการบรรยายธรรมะจากพระอาจารย์นะคะ ทั้งหมดลุกขึ้น เร็ว ดูคุณครู yasothara นะคะ ที่ยกมือนะคะ เอาข้างหน้าหนุ่มน้อย มาถึงตรงนี้ อีกค่ะ แถวต่อมา ให้ตรงเพื่อน เร็ว ขยับขึ้นมา ตรงหรือเปล่าลูก ตรงหรือเปล่าคะ แตะไหล่ลงไป แตะไหล่ลงไป คุณครูจะนับถึง 30 นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 นั่งลงค่ะ นักเรียนทุกคนเงียบนะคะ นับถึง 3 3 2 1 เงียบค่ะ โอเค เราจะมีอาจารย์มาบรรยายจำนวนทั้งหมด 5 ท่านนะคะ จะเป็นพระอาจารย์ 3 รูป แล้วก็จะเป็นวิทยากรฆราวาส 2 ท่าน ซึ่งเป็นวิทยากรประจำอยู่ในสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะคะ ขอแนะนำพระอาจารย์ ถ้าแนะนำพระอาจารย์เสร็จแล้วให้เราสาธุพร้อมกันนะคะ พระอาจารย์ท่านแรกก็คือพระอาจารย์พระมหาสุพจน์ สุวรรณจิตโตท่านนี้ค่ะ สาธุพร้อมกันค่ะ นะคะ ท่านที่สองนะคะ ท่านพระอาจารย์พิธิวัฒน์ปุญญกุสโลหลวงพี่โอโมนะคะ สาธุพร้อมกันค่ะ ท่านที่สามนะคะ ชื่อว่าท่านพระอาจารย์วิดลคุณยุโตที่จะถ่ายทอดธรรมะให้เราในภาคเช้าวันนี้ สาธุพร้อมกันค่ะ และท่านที่สี่นะคะ ลุงต้นหรืออาจารย์สำเริงอินทยุงค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะสวัสดีค่ะ
บังไหมลูก บังจอไหม บังจอไหม บังนะ
และท่านสุดท้ายก็คือคุณครู yasothara ศิริภาประภากรนะคะ จะมาบรรยายแล้วก็จะมาอบรมเราตลอดทั้งวันวันนี้จนถึง 3 โมงแล้วก็จะกลับบ้านนะคะ
ถ้าบังจอจอหนูเถิบมานี่นะ มันมองจอไม่เห็นเถิบมานี่
ลำดับต่อไปเราก็จะได้ฟัง
จอ
ธรรมบรรยายจากพระอาจารย์เป็นลำดับต่อไปค่ะ กราบอาราธนานิมนต์เจ้าค่ะ
แล้ว มองเห็นมันบังเสานิดเดียว ได้อยู่ โทรศัพท์แม่เป็นไม่เห็นถ่ายเลย
ขอโอกาสแด่พระท่านวิทยากรด้วยความเคารพครับ ก็ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนทุกท่าน เราจะใช้คำว่านมัสการ